The Truth เจาะลึกจริง
สิบ ข้อของ Golden Retriever สายพันธุ์หมาที่พระสามนิ้วอยากเป็น เศร้าเมื่อต้องถูกปล่อยทิ้งไว้นานๆ จากที่พระปัญญาศรีสันหนึ่งในแกนนำพระแครอทหรือว่าพระสามนิ้ว ที่ได้ขึ้นเวทีปราศัยร่วมกันกับม็อบคณะราษฎร ซึ่งในขณะนี้ค่ะก็ได้หลบหนีคดีพรบคอมพิวเตอร์ อยู่ในค่ายลี้ภัยทางยุโรป ก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความ ซึ่งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากนั้น ทั้งนี้ค่ะข้อความบางช่วงเนี่ยก็ได้ระบุค่ะว่า สุขภัณฑ์นั่งยองแบบใช้ฟลัชวาล์วชนิดไร้คอห่าน ปุ่มฟลัชเรียบหรูน่าใช้ ขอบกระเบื้องเป็นสแตนเลสอย่างหนา หากมองอย่างถี่ถ้วนก็จะเห็นว่า ในห้องน้ำนี้ไม่มีแปรงล้างทำความสะอาดสุขภัณฑ์ ไม่มีช่องใส่กระดาษชำระ ไม่มีถังน้ำ สายฉีดชำระ ไม่มีถังขยะ เศษบุหรี่ที่พื้น ที่ค่ายจัดคนทำความสะอาดวันละสองรอบ แต่ละรอบห่างกัน สิบสอง ชั่วโมง แม้โดยส่วนมากทุกคนจะขับถ่ายทุกวัน แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนจะขับถ่ายลงท่อได้อย่างแม่นยำ บางคนก็รีบจัดลืมกดฟลัช และบางครั้งของขับถ่ายซึ่งมีน้ำมาก เมื่อถูกแรงขับจากกำลังภายในก็แตกกระจาย กระสานซ่านเซนติดเกรอะกรังตามฝาผนัง ทำไมอาตมารู้ละเอียด ก็อาตมาคือคนที่ค่ายมอบหมายให้ทำความสะอาดห้องน้ำไงล่ะ สองรอบต่อวัน เจ็ดวันต่อสัปดาห์ และล่าสุดค่ะ วันที่ สอง กุมภาพันธ์ พระปัญญาศรีสัน อดีตพระลูกวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี ซึ่งเข้าร่วมชุมนุมกับฝ่ายม็อบคณะราษฎร ก่อนเดินทางขอลี้ภัยในประเทศฝั่งยุโรป หลังถูกดำเนินคดีในข้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์ โพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่าน Facebook ซึ่งมีเนื้อหาดังนี้ค่ะ หมาส่วนใหญ่จะมีนิสัยประจำสายพันธุ์ อาตมาสังเกตตัวเอง อาตมาเป็นกลุ่ม Golden Retriever ต่อให้สิ่งแวดล้อมรอบตัวเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร โกลเด้นก็เป็นโกลเด้นวันยังค่ำ เว้นแต่ว่ามันไปอยู่ในที่ที่เลวร้ายมาก มันอาจไม่แสดงลักษณะของโกลเด้นออกมา ของเดิมที่ฝังในยีน มันติดตัวมาแบบนี้ ไม้ล้มหลังอาตมาผลงานเจ้าบีเวอร์สำหรับ Golden Retriever ที่พระปัญญาเอ่ยถึงนั้น เป็นสายพันธุ์สุนัขมีถิ่นกำเนิดในประเทศสกอตแลนด์ มีขนยาว มีสีขนเหลืองอ่อน เหลืองทอง และเหลืองเข้ม ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว เพศผู้ควรมีความสูง วัดจากหัวไหล่ถึงปลายเท้า ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ นิ้ว แต่เดิมนั้นสายพันธุ์นี้ได้ปรับปรุงคุณลักษณะบางอย่าง เพื่อในงานของนายพราน เช่น มีรูปร่างสมส่วน คล่องตัว เขียว และฟันงับชิ้นเหยื่อโดยให้ช้ำเพียงเล็กน้อย เป็นต้น ไม่มีปรากฏค่ะว่าสุนัขสายพันธุ์นี้เนี่ยมีความก้าวร้าวแต่อย่างใด โดยเป็นสุนัขที่ใช้ในกีฬาล่าสัตว์ ขนชั้นในแน่นและกันน้ำได้ดี เช่นเดียวกันมีขนปุกปุยหนาแน่น บริเวณคอ ด้านหลังขาหลังและหาง และมีขนปุกปุยปานกลาง บริเวณด้านหลังขาหน้าและท้องสีของขน มีหลายเฉดสีต่างกันไป ตั้งแต่สีทองเข้มจนถึงทองเงา Golden Retriever เป็นสุนัขที่มีความเฉลียวฉลาดมากๆ จนสามารถนำมาฝึกเพื่อใช้งานได้ เนื่องจากว่าสุนัขพันธุ์นี้ค่ะ เป็นสุนัขที่มีขนาดปานกลาง จัดว่าเป็นสุนัขที่มีประสาทสัมผัสที่ดีทั้งในด้านของการฟังเสียง การดมกลิ่นสะกดรอย นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีสายตาอันเฉียบคมและแม่นยำ ด้วยเหตุนี้เองวงการทหารและตำรวจในหลาย ๆ ประเทศ จึงได้นำสุนัขพันธุ์นี้มาฝึกเพื่อไว้ช่วยงานราชการ เช่นตรวจค้นยาเสพติด ดมกลิ่นสะกดรอยคนร้าย ยามรักษาความปลอดภัย แต่ที่ดูเหมือนว่าจะได้รับความนิยมสูงสุดเลยก็คือ การให้เป็นสุนัขนำทางคนตาบอด ทั้งนี้ค่ะ เพราะว่า Golden Retriever เนี่ยเป็นสุนัขที่ฉลาด แต่ว่าไม่ค่อยเจ้าเล่ห์หรือว่าซุกซนเหมือนสุนัขบางพันธุ์ ขนชั้นนอกแน่นเงา หยิกเป็นลอนเล็กน้อย แล้วก็ราบเรียบไปตามลำตัว กันน้ำได้ดี ซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะ ก็มีการเผยแพร่ สิบ เรื่องจริงของ Golden Retriever ที่มีการระบุว่าหลายคนเนี่ยอาจไม่เคยรู้มาก่อน จากแหล่งข้อมูลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งข้อมูลจาก West Street Genius Golden How Beautiful และ Country Living ค่ะ ซึ่งบทความเนี้ยก็ระบุค่ะว่า หนึ่ง หน่วยงานของ เอ เค ซี ของสหรัฐอเมริกา จดทะเบียนให้สุนัข Golden Retriever เป็นสุนัขสายพันธุ์แท้ ตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า สอง Golden Retriever ถือเป็นสุนัขที่ฉลาดเป็นลำดับที่ สี่ ถัดจาก Border Collie Poodle และเยอรมันเชพเพิร์ด สาม สายพันธุ์นี้เนี่ยมีอยู่ด้วยกัน สาม ชนิดก็คือ Golden ล่าสัตว์ American Golden และ English Golden ซึ่งจะมีทั้งขนาดและสีที่ต่างกันไปค่ะ สี่ มีขนสองชั้นซึ่งกันน้ำได้ดี และจะผลัดตามฤดูกาล โดยในช่วงที่ผลัดขนเนี่ยก็ควรหมั่นแปรงขนให้พวกมันเป็นประจำ อย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้ง เพื่อกำจัดขนที่หลุดร่วงออกมา ห้า รักการว่ายน้ำเป็นชีวิตจิตใจ โดยเฉพาะการโยนของแล้วให้พวกมันว่ายน้ำไปคาบกลับมา ถือว่าเป็นเกมโปรดของพวกมันทีเดียวเลยค่ะ หก Golden Retriever เป็นสุนัขที่มีจิตใจอบอ้อมอารี และมักจะเป็นฝ่ายดูแลสัตว์ตัวอื่นอยู่เสมอ ไม่เว้นแม้แต่แมวที่ถือเป็นคู่กัดของสุนัขมาแต่ไหนแต่ไร เจ็ด เรื่องการช่วยเหลือคนก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันค่ะ เพราะว่าเจ้า Golden Retriever เนี่ยถือเป็นสุนัขบำบัดชั้นยอดเลยทีเดียว แปด เห็น Golden Retriever มีนิสัยร่าเริงและเล่นได้ไม่หยุดแบบนี้ แต่พวกมันเนี่ยก็เศร้าและเครียดเป็นค่ะ เมื่อต้องถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังเป็นเวลานานๆ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็แนะนำว่าไม่ควรทิ้งให้สุนัขพันธุ์นี้อยู่ตามลำพังนานเกิน ห้าถึงหก ชั่วโมง เก้า ประสาทสัมผัสการรับกลิ่นและแกะรอยของ Golden Retriever อยู่ในเกณฑ์ยอดเยี่ยม เป็นสุนัขที่มักจะถูกฝึกให้มาเป็นผู้ช่วยทีมกู้ภัยอยู่บ่อยๆ สิบ จะเห็นได้ค่ะว่าเจ้าสุนัขพันธุ์นี้มักจะออกมาปรากฏตัวตามหนังและรายการต่างๆอยู่บ่อยครั้ง ก็เพราะว่าเป็นสุนัขที่เรียนรู้เร็วและก็ฝึกง่ายนั่นเองค่ะ
The Truth เจาะลึกจริง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย